ปลานิลผัดซอสตะไคร้ข้าวเปล่า ร้อนๆอร่อยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำปลานิลผัดซอสตะไคร้กันนะคะปลานิลหั่นเป็นชิ้นๆนะคะ ประมาณ6ขีดพริกจินดาแดงตำกับกระเทียมหยาบๆนะคะ ตะไคร้ซอยใบมะกรูดน้ำตาลทรายน้ำมันหอยน้ำตาลทรายประมาณช้อนครึ่ง น้ำมันหอย3ช้อนนะคะน้ำปลา2ช้อน แป้งทอดกรอบค่ะ น้ำมันพืช วัตถุดิบเรามีเท่านี้ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะเราจะเอาปลามาคลุกแป้งทอดกรอบก่อนนะคะเพื่อจะนำเอาไปทอดแต่คลุกให้ทั่วๆเลยนะคะ ให้ทั่วๆชิ้นปลา พอทั่วแล้วก็วางไว้ก่อน ทำทุกชิ้นเลยนะคะ คลุกให้ทั่วๆแต่ไม่ต้องเอาหนามากนะคะบางๆเคลือบบางๆพอเพราะเดี๋ยวเราจะเอาปลาไปทอด เนี่ยค่ะบางๆแบบนี้ค่ะ ก็วางไว้ คลุกให้ทั่วเลยนะคะ ตรงไหนที่ไม่ถึงเนื้อปลา เราเอาแป้งใส่เข้าไปเลย แต่ไม่ต้องเอาหนานะคะบางๆพอ เราก็เคลือบแป้งนะคะ ไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมดนะคะ ไม่ต้องเคลือบหนามากนะคะเอาบางๆแค่ให้ แป้งกรอบทอดกรอบเนี่ยพอติดแค่ผิวปลาพอนะคะ ไม่ต้อง หนา เพื่อจะทำให้มันเป็นแบบกรอบนอกนุ่มในอะค่ะ เราเลยไม่เอาหนาเราเอาแค่บางๆเลยต้องใช้แป้งแห้งๆในการทำไปเรื่อยๆนะคะจนกว่าจะหมด เนื้อปลา ค่ะพอเราคลุกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเตรียมตัวทอดกัน ค่ะเดี๋ยวเราจะมาทำการทอดปลานิลกันนะคะ ใช้ไฟกลางนะคะ ใส่น้ำมันลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวรอน้ำมันร้อนอีกสักนิดนะคะ เดี๋ยวเราจะค่อยๆทยอยทอดนะคะ เราจะใช้ไฟกลางนะคะเราจะไม่ใช้ไฟแรงมากเราจะเอาแบบกรอบข้างนอกเหลืองๆแล้วก็ข้างในยังมีความนุ่มนะคะ อันนี้น่าจะได้แล้ว แล้วก็ใส่ลงไปเลยค่ะ ทยอยทอดนะคะไม่ต้อง ทอดทีเดียวจนหมด เราจะได้ เนื้อปลาที่สวยๆเวลาที่เราทำ ผัดลงไปมันจะได้ดูน่ากินนะ ยังไม่ต้องรีบกลับมันนะคะรอให้ มันเหลืองแล้วก็มันดูแบบร่อนออกจากตรงตัวกระทะหน่อยแล้วค่อย กลับนะคะ อย่าลืมนะคะไฟเราไม่ใช้ไฟแรงนะไฟเราใช้ไฟกลางๆพอแล้วก็ไม่ต้องแบบ ทอดแบบทีละเยอะๆทยอยทอดได้ เพราะว่าเราไม่ต้องกลัวว่ามันจะ นิ่มเพราะว่านี้เรา ใช้แป้งทอดกรอบนะคะเคลือบบางๆที่ผิวตัวผิวปลาแล้ว อันนี้เริ่มเหลืองนิดๆแล้วเราก็ กลับได้ นะ อันนี้ยังไม่ได้นะคะก็แค่ให้เรากลับเพื่อที่มันจะได้ เนื้อสวยไหมคะ ไฟอย่าแรงนะ สีอย่างนี้ยังไม่ได้นะคะเราขอเหลืองๆกว่านี้สักนิดนึง ปลาจริงๆแล้วไม่ต้องทอดนานนะคะ ประมาณ 2-3 นาทีก็ได้แล้วค่ะเพราะ อันนี้มันเป็นเนื้อปลามันจะสุกง่ายแต่อันนี้เราขอเหลืองกว่านี้นิดนึง เห็นไหมคะว่าแป้งที่เราเคลือบเนี่ยเราเคลือบบางๆแป้งมันจะดูไม่หนามากมันยังเห็นตัวปลาตัวอะไรแล้วมันยังดูน่ากินนะคะมันไม่ได้ดูแป้งเป็นก้อนๆจับได้ นิดนึงก็พอแล้วค่ะสัก ให้เหลืองกว่านิดนิดนึง ถ้าเรารู้สึกว่าไฟมันแรงเราก็ หรี่ได้นะ สีเริ่มจะน่ากินละเห็นไหมคะ เราเอาเหลืองประมาณนี้พอแล้วค่ะไม่ต้องเอาเหลืองมากเดี๋ยวมันจะแห้งเกินไป แล้วก็ตักขึ้นได้เลย แล้วก็พอเราตักขึ้นเพื่อให้มันสะเด็ดน้ำมันใช่ไหมคะ เราก็ใช้นี่ เห็นไหมคะมันจะมีความเหลืองกรอบ เป็นไงคะสีเหลืองเลยเห็นไหมคะ น่ากินมากมันจะเป็นแบบกรอบนอกนุ่มในนะคะ เราจะไม่เอาแบบเข้มจัดๆเลยเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเป็นแบบเนื้อมันจะแห้งเกินไปเนื้อปลามันจะไม่อร่อย เนี่ยค่ะเหลืองประมาณนี้สวยไหมคะ เราจะมาผัดซอสกันนะคะซอสตะไคร้อย่างแรกคือตั้งน้ำมันให้ร้อนนะคะแล้วก็ ใส่ กระเทียมกับพริกที่เราตำเอาไว้ ถ้าชอบเผ็ดก็ใส่เยอะหน่อยถ้า ไม่เผ็ดก็เอาแค่นี้พอ ผัดให้พอหอมนะคะ ก็ใส่ตะไคร้ลงไปนะคะ ปรุงรสนะคะ น้ำมันหอย ใส่น้ำปลานะคะ ใส่น้ำเปล่าลงไปหน่อยนะคะ น้ำตาลทรายนะคะ ชิมก่อนนะคะ เดี๋ยวพอซอสเริ่มเหนียวนะคะเดี๋ยวเราใส่ เครื่องปรุงลงไปให้หมด แล้วเดี๋ยวเราจะเอาเคลือบลงไปที่ปลา เริ่มเหนียวแล้วนะคะ พอซอสเริ่มเหนียวแล้วนะคะเราเอาปลาลงไปคลุกเลยค่ะ เร็วๆเลยนะคะ ให้เคลือบให้ครอบตัวปลาเลยนะคะ แล้วก็ใส่ใบมะกรูด พอเคลือบได้ทั่วแล้วก็คือปิดได้แล้วค่ะ เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวเรามาใส่จานกันนะคะ ค่ะเรามาตักใส่จานกันนะคะ ซอสเคลือบไปที่ปลาหมดแล้ว เสร็จแล้วค่ะปลานิลผัดซอสตะไคร้นะคะข้าวสวยร้อนๆกินกับข้าวดีมากเลยค่ะปลาเนื้อนุ่ม ไม่แย่เลยนะคะ มาชิมกันค่ะ ปลานิลผัดซอสตะไคร้ ข้าวเปล่า ร้อนๆอร่อยนะคะ